ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ริมขอบขวาบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบแปด เบื้องล่างมีเลขและอักษรไทยว่าหนึ่งบาท มีเลขอาราบิกและอักษรโรมันว่าหนึ่งบาทด้านหลังมีห่วงวงกลมเกลียวกันเป็นลูกโซ่หกห่วงหมายถึงหกประเทศอยู่ในวงกลม นอกวงเป็นกลีบดอกไม้ลายไทยซ้อนกันแปดกลีบ ริมขอบบนเป็นอักษรโรมัน เอ seap games ริมขอบล่างมีอักษรโรมันว่า bangkok หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า games เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ด กรัม ลักษณะเหรียญขอบเฟือง วันที่ประกาศใช้ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ชนิดราคา หนึ่ง บาท
ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับใต้ฐอฐานจะมีเงาอักษรซ้อน ไล่จากรัฐบาลไทย เรียงมาเลยครับ ไล่เรียงมา จะมีเงาอักษรซ้อนนะครับนะครับ นี่นี่นี่ชัดเลยผู้ชมเห็นไหมชัดเลยนี่นี่นี่โอ้โหนี่ เนี่ยเป็นเงาซ้อนนะครับอ่า ครับ เนี่ยชัดเจนเลยผู้ชม มองด้านกลับตัวหนังสือ คำว่ารัฐบาล จะมีเงาอักษรซ้อนตรงบอใบไม้คล้าย ตัวภาษาอังกฤษ ตัว เอ นะครับอ่าผู้ชมสังเกตตรงนี้เลย นะสังเกตตรงนี้เลยครับ สามจุดสามจุดนี้สำคัญนะครับผู้ชม สามจุดนี้จะต้องมีนะครับให้สังเกตดูที่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ของรัชกาลที่เก้านะครับ จากจุดเริ่มต้นที่พระนาสิกนะครับแล้วก็พระโอษฐ์พระหนุภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่า จมูกปากคางนะครับสามจุดนี้จะต้องมีนะครับ เข้าใจนะ จะมีเงาซ้อน ผู้ชมเห็นนะอ่านะผู้ชมเห็น เห็นไหมครับ นี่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 เป็นเงาซ้อนเลยผู้ชม ตำแหน่งเพิ่มเติมผู้ชม ผู้ชมเห็นไหมครับจะมีรอยมาร์กตรงตัว S นะครับจะเป็นรอยขีด นะครับ แล้วก็ ตัว ดอกกำยาน นะครับอ่าหมายถึงว่าดอกกำยานหมายถึงดอกจันว่าไม่รู้นะจะมีรอยมาร์กเป็นบุ๋มเข้าไป ผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับนะครับเห็นไหมชัดเจนเลยผู้ชม นี่นี่นี่เห็นไหมครับอ่าเป็นรอยมาร์กเนี่ยรอยประทับ นะครับ ถ้าใครมีตำแหน่งที่ผมบอกนะครับ ครับ แถมลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบ นะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครับที่ผ่านมาโอ้โห กี่เดือนแล้วเนี่ยผู้ชม นี่ผู้ชม นี่ของจริงครับผู้ชมนะของปลอมไม่ได้นะโดนจับนะผู้ชม อ่า ครับของจริงครับของจริง งวดที่ออกวันที่นะครับที่เอ่อหมุนหมุนสี่ครั้งข้างล่างนะครับหมุนสี่ครั้ง อ่า สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทเนี่ยขึ้นเงินได้เลยนะครับ นะครับขึ้นเงินได้เลย นี่ผู้ชม นี่ของจริงครับผู้ชมนะ ของปลอมไม่ได้นะโดนจับนะผู้ชม อ่า ครับของจริงครับของจริง ท่านใดไม่สะดวกขึ้นเงินนี่ครับเราเตรียมเงินไว้ท่านละ สี่พัน บาท ครับ ครับเรามีให้ท่านครับนี่ครับ สี่พัน บาทนะอ่า แล้วบางคนคิดว่าไอ้ไอ้นี่ทำไมเอาเงินมาโชว์อ่าโชว์นั่นหมายความว่าแสดงความโปร่งใสนะอ่าเรามีให้ท่านนะครับอ่าเรามีให้ท่านอยู่แล้ว นะครับถ้าไม่สะดวกนะ อ่านะครับ เนี่ยนี่นี่นี่อยู่ในช่วงโควิดพอดีเนี่ยผมเก็บไว้นี่นี่นี่เป็นที่ระลึก <laughs> เป็นที่ระลึกเนี่ยหกหกหนึ่งโอ้โหเนี่ย เออผมไม่ใช่เป็นคนซื้อลอตเตอรี่หรอกครับขอมาขายให้บริถูกอ่าถูกชิบหายเลยถูก <laughs> ตรวจเล่นๆเออถูกเลยผู้ชมเออแปลกว่ะ นะโชคดีจริงๆอืมเลยเก็บไว้เนี่ยผู้ชมเออ เอามาขายให้นี่นี่บอกว่า นี่โชคดีโชคดีว่า